สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกับคุณยายหน้าใสอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็ มาแบบหน้าสดๆเหมือนเดิมละค่ะวันนี้เนาะ ก็มาทำความสะอาด อยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะ ก็เราก็ทำความสะอาด ไอ้นี่เล็กๆน้อยๆตามแต่ละมุมที่บ้านเนาะ แล้ววันนี้ก็มี อะไรมาแนะนำหรือว่ามาให้เพื่อนๆดูเนาะ เพราะว่า ช่วงนี้อยู่บ้านก็ทำความสะอาดแล้วก็เก็บข้าวของอะไรเสื้อผ้า อะไรหลายๆอย่างมา ซักมานี่เนาะ แต่ทีนี้ก็ เราก็ลืมไปอีกอย่างหนึ่งว่า เครื่องซักผ้าเนาะถ้าเกิดว่าเราซักผ้าอะไรบ่อยๆนี่มันก็ มีการ อะไรเขาเรียกว่า เครื่องกรองมันตัวกรองมัน ทำให้ฝุ่นหรือว่าละอองมัน ค้างหรือว่ามันอะไรเนาะ เราต้องทำความสะอาดก็เพิ่ง จะวันนี้ <coughs> มีการซักหรือว่าอะไรมา เป็น จะเป็นเดือนแล้วเนาะไม่ได้ทำวันนี้ก็เลยจะเอามา ทำแล้วก็มาให้เพื่อนๆดูว่าเครื่องซักผ้าของเราเนาะก็ต้องมาทำความสะอาดมั่งอะไรมั่ง เพราะว่า ถ้า ซักเยอะๆมันก็อาจจะมีแบบว่า เป็นขุยๆเป็นอะไรติดตามผ้าอะไรเราเนาะแล้วถ้าเราไม่ เอาตัวนี้ออกมาล้างโอเคค่ะ ไม่พูดมากเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า ในขั้นตอนแรกเนาะ แต่ว่าวันไอ้นี้ก็ยัง แถบๆนี้ก็ยังไม่ได้ทำไม่ได้อะไร เนาะเนี่ย สกปรก แต่ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆไอ้ที่ ทำความสะอาดเนาะก็ เวลาเราซักผ้า มัน ก็จะคือตัวนี้ค่ะมันเป็นตัวกรอง นี่เนาะมันเป็นตัวกรองไอ้ขี้ฝุ่นหรือว่ากรองอะไรออกมาเนาะ ถ้ามันเต็มหรือว่ามันอะไรเลอะมากเนาะมันกรองออกไม่หมด แล้วมันก็จะกลับไปติดกับเสื้อผ้าของเราอยู่ดี เพราะฉะนั้นต้องทำความสะอาดตรงนี้บ่อยๆที่สุดแล้วเสื้อผ้าเราก็จะ ใส่สะอาดเนาะ แต่นี่ก็ที่คุณยายมาให้ดูนี่นะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำความสะอาดมาจะเป็นเดือนแล้วเนาะ ก็มีแต่ซักซักซักมีแต่ อะไรและช่วงนี้ก็ยิ่ง <coughs> อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไป ไหนเนาะก็มีแต่ ซักเสื้อผ้าซักทุกอย่างเนาะมันก็เลยแบบว่า เนี่ยค่ะ ฝุ่นมันก็ อยู่ข้างในเนี่ย แล้วก็เราก็แกะตรงนี้ออกอีกทีหนึ่งเนาะแกะออกอีกทีหนึ่งมันก็จะมี เนาะ มีอยู่ข้างใน ก็ต้องไปล้างไปทำความสะอาดกันออกนะคะ เราค่อยยัดใส่เหมือนเดิม ทีนี้เราเวลาเราไปซักผ้าหรือว่าอะไรมันก็ จะไอ้พวกตะกอนที่มันไม่เข้าเนี่ยเห็นไหมคะ มันอยู่ข้างนอกเนี่ย แล้วมันก็สามารถกลับไป ติดอยู่กับเสื้อผ้าเราทำให้ผ้าเรามันเป็นขุยเป็นอะไรอีก เช่นเคยนะคะ เฮ้ค่ะเล็กๆน้อยๆเนาะ วันนี้ก็ เอามาแนะนำหรือว่ามา ให้เพื่อนๆหลายๆคนที่ยังไม่รู้หรือว่า ยังไม่เคยทำเนาะแต่สำหรับคนรู้แล้วหรือว่ารู้มากรู้ดีไปกว่านี้ก็ ขอคำแนะนำด้วยนะคะว่าถ้าเกิดคุณยายพูดผิดหรือว่าอะไรไปเนาะ แล้ววันนี้ก็ มี ยายก็จะเริ่มทำความสะอาดในมุมนี้ละค่ะ มันอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเนาะไม่ได้ทำไม่ได้ อะไรนานแล้วค่ะ มีอะไรก็โยนโยนโยนเข้าไปมันก็เลยแบบว่าทำเป็น สกปรกไอ้ทำ คือทุกอย่างมันผสมกันผสมประสานกันไปหมดเนาะ นี่ก็จะได้โอกาสมาทำความสะอาดทำเคลียร์ในมุมนี้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆ ทุกท่านที่ให้กำลังแรงใจเนาะ กราบขอบพระคุณทุกทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย